คิดเงินใช่ไหมครับ
คิดเงินให้ด้วยค่ะ
สี่ร้อยสิบห้าบาทครับผม
เฮียต้องตัดเมนูไก่ทอดให้เราด้วยสิคะ
คุณทำอย่างนี้ไม่ถูกนะครับในครัวผมเริ่มทำไปแล้วนะครับ
แกเหมือนว่าอาหารยังได้มาไม่ครบปะ
อืมใช่แกสั่งไปสี่อย่างปะ นี่มาแค่สามเองอะ
ฉันสั่งไก่ทอดไปอะยังไม่ได้เลย
จะอิ่มอยู่ละยังไม่มาเลย
เดี๋ยวฉันเอง เฮียคะ
มีอะไรครับ
พอดีของที่สั่งไปยังได้ไม่ครบเลยค่ะ
อ่ะยังไม่ครบเหรอครับ
ขาดน่าจะขาดปีกไก่ทอดอะค่ะ
เออเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมไปเร่งในครัวให้นะครับ
ค่ะ
อ่ะ
ก็เฮียครับ ของผมก็ยังมาไม่ครบนะครับ
อ๋อโอเคครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมไปถามในครัวให้ทีเดียวเลยนะครับ
ครับ
ครับผม นี่ อาหารของโต๊ะห้าโต๊ะหกยังไม่ครบเลยนะ แต่ ยังไม่ต้องทำก็ได้ โอเคไหม
ทำไมไก่ทอดที่แกสั่งไปยังไม่ได้อีกอะเนี่ย นานแล้วนะ
นั่นดิรอตั้งนานแล้วด้วยอะ งั้นเราไม่เอาแล้วดีไหม
อืมฉันก็อิ่มแล้วด้วยอะ
เฮียคะ
ตั้งนานไม่รู้จักเรียกพอเข้าเกมมันเรียกอะไรวะ เว้ย ตามเนี่ย เฮ้ยยุ่นวายไปหมด ชิ้นเงินใช่ไหมครับ
คิดเงินให้ด้วยค่ะ
สี่ร้อยสิบห้าบาทครับผม เดี๋ยวยังไงคุณจ่ายผมแค่สี่ร้อยบาทถ้วนก็พอนะครับ
เดี๋ยวนะคะเฮียเฮียต้องตัดเมนูไก่ทอดให้เราด้วยสิคะเราสั่งตั้งนานนี่ยังไม่ได้เลยนะ
อืมอะไรกันครับคุณลูกค้า คือ คุณทำอย่างนี้ไม่ถูกนะครับในครัวผมเริ่มทำไปแล้วนะครับ
ก็รอจนอิ่มแล้วค่ะก็ยังไม่ได้งั้นเราสองคนไม่เอาแล้วค่ะยังไงคิดเงินเลยค่ะ
นี่คุณลูกค้าครับ นี่คุณล้อผมเล่นหรือเปล่าครับ วัตถุดิบเนี่ยมันมีราคาที่ต้องจ่ายของมันอยู่นะครับ และผมไม่ได้ฟรีๆนะครับ ในครัวครับไก่เริ่มลงทอดแล้วนะครับ คุณจะให้ผมไปขายใครต่อล่ะครับ
งั้นใกล้จะเสร็จหรือยังคะถ้าเสร็จแล้วเนี่ยใส่กล่องให้ได้ค่ะเพราะว่าต้องไปทำธุระต่อ
เออ เมื่อกี้ผมถามในครัวมาครับ อีกประมาณสิบห้านาทีครับผม
ช่างมันเถอะแกเดี๋ยวไปไม่ทัน
ช่างมาแล้วกัน สแกนจ่ายค่ะ
สี่ร้อยบาทครับ
เรียบร้อยค่ะ
โอเคครับ ขอบคุณมากครับ โอกาสหน้าเชิญใหม่นะครับโอกาสหน้าเชิญใหม่นะครับค่อยๆไปนะครับ ฮู้กำไรน็อตเนาะ เนี่ย ไก่ทอดโต๊ะห้าไม่ต้องทำนะ ลูกค้ากลับไปแล้วโอเค
เฮียครับ
ครับผม
อ่า ไข่เจียวหมูสับที่ผมสั่งยังไม่ได้เลยนะครับ
เอ้ายังไม่ได้เหรอครับเดี๋ยวผมไปตามในครัวให้นะครับ
อ่าเดี๋ยวครับ ถ้ายังไม่ได้ทำเนี่ยรบกวนเฮียช่วยเปลี่ยนเป็น ชุดต้มยำหม้อไฟชุดใหญ่ให้ทีนะครับ
อ๋อถ้าอย่างนี้ยังไม่ได้ทำครับผมยังไม่ได้ทำเลยครับ
อ่าเฮียยังไม่ได้เข้าไปถามเลยนะครับเฮียรู้ได้ไงอ่ะ
อ๋อไม่ต้องครับผมเมื่อกี้เมื่อกี้ผมไปถามมาแล้วครับยังไม่ได้ทำครับ
อ๋อ
งั้นเดี๋ยวผมไปแจ้งในครัวให้ก่อนนะครับ
อ่าไม่ต้องครับถ้ายังไม่ได้ทำก็ เช็คบิลได้เลยครับ
นี่คุณครับ คือ
เช็คบิล
คุณ
วอกมาวอกกลับไม่โกงนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วคอมเมนต์มาบอกวิธีของคุณหน่อยครับ ว่าวิธีแก้เผ็ดคนที่ชอบเอาเปรียบคนเนี่ย มีวิธีไหนบ้าง